สวัสดีครับทุกคน quest ที่จะทำต่อไปนี้คือ quest ปลดพิชิตไฮด้าขั้น 3 นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าให้ทำคำขอของเผ่าไฮด้าให้เสร็จนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงนะครับผม ชื่อ quest ว่าเผ่าไฮด้านะครับ การที่จะปลด quest เผ่าไฮด้าได้ เราจะต้องไปทำ quest ประจำวันก่อนนะครับ ผู้แพ้ความชั่วร้ายนะครับผม ไปที่ภารกิจครับ จากนั้นมาที่ท่าการค้าชอนยอนครับผม ชื่อ quest ว่าผู้แพ้ความชั่วร้ายครับ รับ quest มาเลยครับ แล้วก็ไปตีครับผมทำครั้งเดียวพอนะครับ เพื่อปลดล็อกนะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับผม มาที่คำขอครับ จะเห็นว่าเราปลดแล้วนะครับ เผ่าไฮด้า1แต่เราจะต้องไปรับ quest ที่หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงนะครับ ไปเลยครับผม พื้นที่บิชอนครับ หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูง warp ไปที่ NPC สร้างตราอัญเชิญอักขะนะครับผม โอเคครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับผม ให้เรารับ quest จากอักขะนะครับผม NPC สร้างตราอัญเชิญนะครับ เป็นปลาไหลไฟฟ้านะครับผม กดคุยเพื่อรับ quest นะครับ เราชนะฮาร่านะครับผม เผ่าไฮด้า1นะครับ เมื่อกดรับ quest แล้วก็ให้เราไปตีนะครับผม แต่การที่เราจะไปตีได้ เราจะต้อง craft ตราอัญเชิญฮาร่านะครับ นี่ครับผม สิ่งที่ต้องการคือสิ่งของ 2 ชิ้นนี้ 4 ชิ้นเลยครับผมนะครับ สมบัติ อันนี้ง่ายๆครับ ลง raid เปิดกล่องก็ได้แล้วครับ ส่วนตัวนี้เราจะต้องไปตีนะครับผม ไปตีมอนต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยถ้าเราคลิกดูเนี้ยมันจะไม่บอกนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะรู้นะครับผม ให้เรามาที่สร้างครับ เราไปที่วัสดุประดิษฐ์ เราไปคัมภีร์โบราณครับ คือ 2 ชิ้นนี้นะครับผม อย่างเช่นชิ้นนี้เราอยากรู้ว่าเราจะคราฟได้อย่างไร ชิ้นส่วนประกอบ อันนี้มาจากไหน ให้เราคลิกไปครับ ไปล่าสัตว์ครับผม แมปทุ่งหญ้าปีศาจอสรพิษอีลิทเป็นต้นนะครับ ได้จากไหน monster พิเศษนะครับผม monster พิเศษพวกนี้จะ cooldown 5 นาทีนะครับ เมื่อเราฆ่ามันตายนะครับผม โอเคครับ ว้าไปกันครับ พอดีเพื่อนผมเขามีตาอัญเชิญแล้วนะครับ ครับ ให้เรากดอัญเชิญตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเราจะต้องมีตาอัญเชิญนะครับเราต้องไปแลกนะครับผมถ้าใครมีตาอัญเชิญเราสามารถอัญเชิญได้และบอสก็จะเกิดนะครับ ตรงนี้ฮะ สักครู่นะครับ โอเคครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วเพื่อนก็จะเปิดตาอัญเชิญนะครับผมหรือเราเปิดก็ได้นะครับ บอสก็จะเกิดนะครับผม ไปแล้ว โอเคครับเรียบร้อยผ่าน quest แล้วนะครับ ไปที่พิชิตครับผม อัพได้แล้วครับผม เลื่อนขั้นครับ ผมเร่งเลยแล้วกันนะครับผม เย้